วันที่ สี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักบิน บรูซ เกอร์นัน มีผู้โดยสารสองคนบนเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยว Beechcraft Bonanza ของเขา พ่อและหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขา พวกเขาออกจากเกาะแอนโดรสในบาฮามาส และมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ไปยังชายฝั่งฟลอริดา แน่นอนว่าพวกเขาอยู่ในน่านฟ้าของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันลึกลับ แต่นี่เป็นเที่ยวบินปกติที่บรูซเคยบินมาหลายสิบครั้งแล้ว การเดินทางมักใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยไม่มีปัญหาอะไร บรูซออกบินและเริ่มเพิ่มความสูง สิ่งแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น ตอนแรกเขาสังเกตเห็นเมฆก้อนเล็กๆข้างหน้า แต่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะเครื่องบินบินเข้าใกล้ แต่มันใหญ่ขึ้นจริงๆ บรูซต้องบินผ่านมันไป และเขาก็ออกมาอีกด้านหนึ่งได้ตามปกติ เขาบินสูงขึ้น และมีเมฆลึกลับอีกก้อนปรากฏขึ้น ครั้งนี้เมฆก้อนใหญ่มาก และบรูซไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบินผ่านมันไปด้วยเหมือนกัน ในขณะนั้นรอบเครื่องบินก็มืดสนิทเหมือนเป็นเวลากลางคืน แต่นี้ไม่ใช่เมฆพายุและฝนก็ไม่ได้ตก บรูซเริ่มเป็นกังวล แล้วก็ตุ้ม เขาเห็นแสงสีขาวสว่างวาบบรูซบินต่อไปอีก สามสิบ นาที แต่แล้วเขาก็รู้ว่านี่คือเมฆก้อนเดียวกันกับที่เขาเคยผ่านมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เมฆกลายเป็นทรงกระบอก และเครื่องบินก็บินผ่านสู่ศูนย์กลางของเมฆ มันกว้างและดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด บรูซคิดว่าเขาไม่มีทางหลุดพ้นจากกับดักนั้นได้ แต่หนึ่งนาทีต่อมาเขาก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ในทันใดนั้น ผนังของอุโมงค์เมฆก็เริ่มแคบลง พวกมันเข้ามาใกล้เครื่องบินมากขึ้นเรื่อยๆ อุปกรณ์นำทางเริ่มหมุนติ้ว เข็มทิศหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเอง ผนังยังคงแคบและเล็กลงเรื่อยๆ ห่อหุ้มเครื่องบินเหมือนกระแสน้ำวน อุปกรณ์ไฟฟ้ายังคงควบคุมไม่ได้ บรูซไม่มีเวลาแล้ว เขาต้องรีบออกไปจากที่นี่ ยี่สิบ วินาทีอันยากลำบากผ่านไป เขาหลุดออกมาจากกับดักหมอกนี้ได้ ตามที่บรูซอธิบายในภายหลัง เขารู้สึกไร้น้ำหนักเป็นเวลา ห้า วินาที ขณะที่เครื่องบินออกจากอุโมงค์นั้น เมฆกระจายออกไป และตอนนี้เครื่องบินก็อยู่ในหมอกสีเทา ทุกคนบนเครื่องถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขาคว้าวิทยุทันที และติดต่อศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน เพื่อระบุตำแหน่งของเขา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มองไปที่หน้าจอสีเขียว ใบหน้าของเขาก็งุนงงด้วยความสับสน เครื่องบินของบรูซไม่ได้อยู่บนเรดาร์ ราวกับว่ามันล่องหนอยู่แต่แล้วพนักงานภาคพื้นดินก็บอกว่าเครื่องบินลำของเขาอยู่ในน่านฟ้าของไมอามี่แล้ว บรูซตกใจมาก มันเป็นไปไม่ได้ จำได้ไหมว่าการเดินทางทั้งหมดมักใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาที แต่คราวนี้ใช้เวลาเพียง สี่สิบเจ็ด นาทีก็ถึงที่หมายแล้ว เครื่องบินของเขาไม่ได้จู่ๆก็บินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างน่าอัศจรรย์ จนเกินความเร็วของการบินสูงสุดของโมเดล มันจึงไม่มีทางเป็นไปได้ พนักงานศูนย์ควบคุมคงดูพลาดแน่ๆ แต่เมื่อเมฆแยกออกจากกัน บรูซก็เห็นว่าเขาอยู่เหนือไมอามี่จริงๆ เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัย และถึงเวลาที่จะต้องพยายามไขปริศนานี้แล้ว บรูซตรวจสอบน้ำมันที่เหลือและนาฬิกาของเขาหลังจากการคำนวณสั้นๆ เขาก็ยิ่งสับสนมากขึ้นไปอีก เครื่องบินไม่ได้ใช้ปริมาณเชื้อเพลิงอย่างที่มันควรจะใช้ด้วย บันทึกในคลังข้อมูลแสดงให้เห็นว่ามีการบันทึกจุดดับบนดวงอาทิตย์ แปดสิบสี่ จุดในวันนั้น รวมทั้งลมสุริยะครั้งใหญ่ ซึ่งจะทำให้เกิดการรบกวนในสนามแม่เหล็กของโลก ที่อาจทำให้อุปกรณ์และเรดาร์ของเครื่องบินทำงานผิดปกติ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่าเครื่องบินมาถึงไมอามี่อย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้ยังไง บางทีในอนาคตความจริงอาจจะถูกเปิดเผย แต่ในตอนนี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาลึกลับอีกเรื่องหนึ่งของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบิน ที บี เอฟ Avenger จำนวน ห้า ลำ ได้ทำกิจวัตรซ้อมบินรอบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ในช่วงกลางของการฝึก เครื่องบินต้องประสบกับฝนตกหนักและลมกระโชกแรง แม้พยากรณ์อากาศจะบอกว่าอากาศสดใสก็ตาม นักบินเริ่มสับสนงงๆอย่างมาก และส่งวิทยุไปยังฐานทัพเพื่อรายงานว่าอุปกรณ์นำทางของพวกเขาหยุดทำงาน สิ่งสุดท้ายที่ฐานทัพได้ยินคือ เมื่อน้ำมันของเครื่องบินลำแรกลดต่ำกว่า สิบ แกลลอน เราทั้งหมดจะลงไปพร้อมกัน แล้วจากนั้นก็เงียบไปหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นเครื่องบินทั้งห้าและลูกเรือ สิบสี่ คนอีก ในการเดินทางครั้งแรกของเขาสู่โลกใหม่ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสแล่นเรือผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา โคลัมบัสรายงานว่าในคืนหนึ่ง ตอนที่เขาอยู่บนดาดฟ้าเรือ เขาสังเกตเห็นแสงขนาดยักษ์ปรากฏอยู่ไกลๆ มันไม่เหมือนสิ่งใดที่เขาเคยเห็นมาก่อน โคลัมบัสมองเข็มทิศของเขาเพื่อหาทิศทาง และนี่เป็นการอ่านทิศทางที่เอาแน่เอานอนไม่ได้คุณอาจสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ปรากฏบนแผนที่โลกใดๆ เนื่องจากทางการปฏิเสธที่จะยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวมีอยู่จริง ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมอ้างว่าคลื่นยักษ์มีส่วนต่อการหายตัวไปมากมาย คลื่นยักษ์ถูกเรียกว่าคลื่นพายุรุนแรง โดยนักวิทยาศาสตร์ พวกมันเกิดขึ้นเมื่อรูปแบบสภาพอากาศที่แตกต่างกัน เกิดขึ้นพร้อมกัน และทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ที่คาดไม่ถึง ซึ่งสูงถึง สามสิบ เมตร มีผู้พบเห็นบอกว่าคลื่นดูเหมือนกำแพงน้ำขนาดยักษ์คลื่นเหล่านี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเรือถึงจมอย่างรวดเร็ว และไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นที่ตั้งของสภาพอากาศที่รุนแรง และคาดการณ์ได้ยาก พายุก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และไม่คาดคิด จากนั้นไม่นานก็หายไป เพียงคุณกระพริบตาคุณก็อาจพลาดมันได้ สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมจึงมีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเพียงน้อยนิด เพราะนักบินและลูกเรือไม่เห็นสภาพอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรือและเครื่องบินหายไปกี่ลำในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาประมาณคร่าวๆคือเรือ ห้าสิบ ลำ และเครื่องบิน ยี่สิบ ลำ โดยส่วนใหญ่แล้วการหายสาบสูญไปนั้นไม่มีคำอธิบาย และไม่มีซากเรืออับปางไหนถูกทิ้งไว้ให้เจอ ทฤษฎีแปลกประหลาดอีกประการหนึ่ง ที่พยายามไขปริศนาความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาจากชาวแบลิส เขายืนยันว่าพื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญตามความเห็นของเขา เรือและเครื่องบินที่หายไปและอุปกรณ์ที่ทำงานผิดพลาดล้วนเกิดจากรังสีของพลังงานที่ปล่อยออกมาจากผลึกพลังงานพิเศษที่เป็นพลังงานให้กับแอตแลนติสแม้ว่าเรื่องนี้จะฟังดูไร้สาระแต่ทฤษฎีของแบลิตส์ก็น่าเชื่อถือมากพอที่ผู้คนกว่า ยี่สิบ ล้านคนทั่วโลกซื้อหนังสือของเขา ในปี หนึ่งพันแปดร้อย เรือใบขนาดใหญ่ชื่อ ยู เอส เอส Pickering ได้ออกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเดินทางไปยังหมู่เกาะอินเดียตะวันตก เรือลำดังกล่าวแล่นเข้าสู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพร้อมกับลูกเรือ เก้าสิบ นาย และไม่เคยกลับมาอีก ยู เอส เอส Pickering เป็นเรือลำแรกที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าหายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีการเชื่อกันว่าเรือถูกพายุพัดพาไป แต่เนื่องจากไม่พบซากเรือลำดังกล่าว จึงไม่มีใคร confirm เรื่องนี้ได้เมื่อเครื่องบิน ที บี เอฟ Avenger หายไป ได้มีการดำเนินการค้นหาครั้งใหญ่ มีเรือและเครื่องบินตรวจหาบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเพื่อหาสัญญาณของเครื่องบินดังกล่าว หนึ่งในเครื่องบินที่ค้นหาคือ Airboat พี บี เอ็ม ห้า Mariner ซึ่งออกค้นหาเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ด และส่งข้อความผ่านวิทยุในอีก สาม นาทีต่อมา จากนั้นก็ไม่เห็นมันอีกเลย ไม่พบร่องรอยของ Airboat กู้ภัย หรือเครื่องบิน Avenger ห้า ลำ มีการสืบสวนครั้งใหญ่เกี่ยวกับการหายตัวไปของยานพาหนะเหล่านี้ทั้งหมด แต่ไม่มีใครค้นพบสิ่งใดเลย พื้นที่เฉพาะของมหาสมุทรแห่งนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่มีการเดินทางมากที่สุดในโลก ผู้มีความสงสัยบางคนเชื่อว่าความจริงข้อนี้ไขปริศนาสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้ ตามสถิติแล้วยิ่งพื้นที่วุ่นวายมากเท่าใด ความถี่ในการเกิดอุบัติเหตุ และการหายสาบสูญก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แม้ว่ามันจะสมเหตุสมผล แต่ความถี่ของการหายสาบสูญนี้เอามาอธิบายความลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้ เพราะคำอธิบายเกี่ยวกับการค้นหาซากเรืออับปางนั้นไม่เพียงพอ ที่พื้นมหาสมุทรสิ่งมีชีวิตที่สลายอินทรีย์จะปล่อยก๊าซมีเทนที่มีความเข้มข้นสูงซึ่งติดอยู่ใต้น้ำ ก๊าซนี้สามารถสะสมได้เรื่อยๆ กระทั่งตูม พื้นได้แตกออก ก๊าซจะพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำและปะทุ หากเรือลำหนึ่งอยู่ในบริเวณรอยแตกเหล่านี้ น้ำจะหนาแน่นน้อยลงมาก และทำให้เรือจมลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีใครตั้งตัวทัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่อาจเป็นสาเหตุของการหายตัวไปมากมายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แม้ว่าทฤษฎีนี้จะสมเหตุสมผล แต่ก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้มากนักการสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริการะบุว่าไม่มีการปล่อยก๊าซจำนวนมากที่เชื่อว่าเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ในช่วง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีที่ผ่านมา พื้นมหาสมุทรทำจากหินที่มีแร่แมกนีไทต์จำนวนมาก มันเหมือนกับเหล็กมากกว่า สนามแม่เหล็กจะทำปฏิกิริยากับแมกนีไทต์ที่มีความเข้มข้นสูงบนพื้นมหาสมุทรซึ่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างทั้งสอง โดยมักจะนำไปสู่ความผิดปกติของสภาพอากาศต่างๆ และทำให้เกิดปัญหาในการนำทางได้ และโดยธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงใดๆในพื้นมหาสมุทรหรือสนามแม่เหล็กของโลกมีอิทธิพลต่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นอย่างมาก เนื่องจากสนามแม่เหล็กเคลื่อนที่ตลอดเวลาจึงอาจนำสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไปด้วย เมื่อผู้คนรู้ว่าสามเหลี่ยมอยู่ที่ไหนก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ง่าย มีการคาดว่ามันน่าจะเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกพร้อมกับขั้วแม่เหล็ก แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันจะไปอยู่ที่ไหน บางคนโทษหายนะทั้งหมดว่าเป็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจากนอกโลก ในขณะที่คนอื่นๆคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัว มันมีอีกสามเหลี่ยมในทะเลสาบมิชิแกน เช่นเดียวกับสามเหลี่ยมที่ใกล้เบอร์มิวดา สามเหลี่ยมมิชิแกนมีชื่อเสียงเกี่ยวกับความลึกลับของการหายตัวไปบางส่วน โดยบันทึกครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เรือขนาดใหญ่หนึ่งในเรือที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้นได้ทำการออกสำรวจ แต่เมื่อไปถึงสามเหลี่ยมที่น่ากลัว มันก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ในเวลาต่อมาเครื่องบินลำหนึ่งก็ได้หายไปในสามเหลี่ยมนี้ ท้องฟ้าที่นั่นมักจะปลอดโปร่ง แต่ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม บางคนได้เห็นสิ่งผิดปกติในพื้นที่นั้น บางคนอ้างว่าได้เห็นก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า และลูกเรือก็สามารถเก็บไว้ได้หนึ่งก้อนเพื่อเป็นหลักฐานในขณะเดียวกัน พื้นที่ลึกลับของมหาสมุทรแปซิฟิก ก็มีอีกสามเหลี่ยมหนึ่งที่น่ากลัว นอกชายฝั่งทางใต้ของญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโตเกียว มันมีทะเลที่มีเรือจำนวนมากต้องเผชิญกับหายนะ โดยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในน่านน้ำเหล่านี้ พวกเขาเรียกมันว่าสามเหลี่ยมมังกร นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าสาเหตุของความผิดปกติคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีมีเทนไฮเดรตที่มีความเข้มข้นสูงมากที่ด้านล่างของมหาสมุทรในพื้นที่สามเหลี่ยมของแปซิฟิก คุณกำลังเบี่ยงออกจากเส้นทางเดิมและแล่นไปผิดทาง มีทะเลแคริบเบียนใกล้กับสามเหลี่ยม ซึ่งเต็มไปด้วยเกาะเล็กๆ พื้นทะเลที่นี่ไม่ลึกมาก เรือสามารถเข้าไปในน้ำตื้นได้ และตอนนี้เรือติดอยู่ที่พื้นทะเลตื้น ซึ่งคุณไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน หากเป็นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กัปตันเรือจะสามารถเข้าถึงฝั่งได้ โดยใช้ จี พี เอส และระบบนำทางที่ทันสมัยอื่นๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ เข็มที่จะทำงานได้อย่างถูกต้องในครั้งนี้เนื่องจากขั้วแม่เหล็กเหนือไม่ได้เข้ามาทับซ้อนกับขั้วเหนือจริง ในอาณาเขตของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาเป็นเวลานานแล้ว เส้นอโกนิกอยู่ที่ไหนสักแห่งไกลจากที่นี่ ในตอนนี้การนำทางไม่มีปัญหา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง นี่คือจุดที่เรือหายไป อันที่จริงไม่ใช่แค่ที่นี่ ทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกยังมีสถานที่หลายแห่งที่เรือหายไป สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ติดสิบอันดับแรกของสถานที่ดังกล่าวด้วยซ้ำ สาเหตุหลักประการหนึ่งที่ทำให้เรือหลายลำหายไปที่นี่ คือหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติกต้องผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และยิ่งมีเรือหลายลำอยู่ในบริเวณที่เดียว เรืออับปางก็ยิ่งมากขึ้น นี่เป็นความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นได้ จากนั้นก็เริ่มมีเรื่องแปลกขึ้นเรื่อยๆ ทฤษฎีอื่นๆกล่าวว่ามีรอยแตกของกาลอวกาศในพื้นที่นี้ เรือและเครื่องบินตกลงไปในรอยแยกนี้ และไปโผล่ในอดีตหรือในอนาคต แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆพิสูจน์ตำนานนี้ มันไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่ารอยแยกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นี่ ฐานของอารยธรรมนอกโลกตั้งอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ผู้มาเยือนจากกาแล็กซี่อื่น ขโมยเรือเดินทะเลไปพร้อมกับลูกเรือ ดังนั้นจึงไม่มีใครพบซากเรือลำนี้ นี่เป็นตำนานที่ได้รับความนิยม ซึ่งไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ คราเคนอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งในสามเหลี่ยม มันเป็นหมึกยักษ์ที่จมเรือได้ทั้งลำ และเป็นตำนานที่ชาวเรือบอกต่อกัน อย่างไรก็ตาม หมึกยักษ์อาศัยอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร พวกมันสามารถเติบโตจนมีขนาดเท่าครึ่งหนึ่งของตู้รถไฟได้ แต่ไม่มีการบันทึกกรณีที่พวกมันจมเรือขนาดใหญ่ และก็ไม่เคยเห็นพวกมันในพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วย ผู้คนในอดีตไม่รู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นพวกมันเป็นครั้งแรก พวกเขาอธิบายว่าพวกมันเป็นสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาและน่ากลัว หมึกยักษ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลบหลีกได้อย่างว่องไวที่สุดในโลก และนักวิทยาศาสตร์ต้องใช้อุปกรณ์โซน่าเพื่อค้นหาพวกมัน พวกมันไม่ชอบออกจากความมืดมิด และมีแนวโน้มที่จะกลัวเสียงของเรือทุกลำ ดังนั้นควรเอามันไปบดซะ ในฐานะผู้ต้องสงสัยนะ ฮึม เราสามารถประเมินจำนวนเรือและเครื่องบินที่สูญหายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้ไหม การหายตัวไปของพวกเขาเป็นผลมาจากความผิดพลาดของมนุษย์ หรือปรากฏการณ์เกี่ยวกับสภาพอากาศกันแน่ มาลองหาคำตอบกัน เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของ เอส เอส Cotopaxi เรือลำนี้หายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า โดยเดินทางจากชาร์ลสตัน เซาท์แคโรไลนา ไปยังฮาวาน่า มันไม่เคยไปถึงที่หมาย หลายปีต่อมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการพบซากเรืออับปาง หกสิบห้า กิโลเมตร นอกเมืองเซนต์ออกัสติน รัฐฟลอริดา เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถระบุได้อย่างแม่นยำว่ามาจากไหน พวกเขาจึงตั้งชื่อเล่นว่า Bear Wreck มันใช้เวลาหลายปีในการทำงาน ซึ่งส่วนใหญ่ดำเนินการโดยนักชีววิทยาทางทะเล เพื่อระบุว่าจริงๆแล้วเรือลำนี้เป็นเรือ เอส เอส Cotopaxi ที่หายไปจริงๆ สิ่งนี้ได้รับการยืนยันในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ แล้วเรือเพิ่งปรากฏขึ้นมาได้อย่างไร และมันไปถึงที่นั่นได้อย่างไร ในเมื่อเรืออับปางลึกลับลำนี้ไม่อยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยซ้ำ มาดูกันว่าใครเป็นคนตั้งชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คุณสามารถระบุรูปสามเหลี่ยมบนแผนที่ได้หรือเปล่า ไม่ มันไม่ใช่สถานที่ที่ถูกยอมรับอย่างเป็นทางการเช่นกัน สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ปรากฏบนแผนที่โลกใดๆ ไม่มีใครรู้ขอบเขตที่แน่นอนของมัน มีเพียงสมมติฐานที่มีการประมาณพื้นที่ทั้งหมด ตั้งแต่ หนึ่งล้านสามแสน ถึง สามล้านเก้าแสน ตารางกิโลเมตร จากการประมาณทั้งหมด พื้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นักเขียนชาวอเมริกันชื่อวินเซนต์ เฮสแกนดิส ได้คิดค้นแนวคิดนี้ขึ้นมา ตอนที่เขียนบทความให้กับนิตยสารอาโกซีเขาใช้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเพื่ออธิบายพื้นที่สามเหลี่ยมที่ทำลายเรือและเครื่องบินหลายร้อยลำโดยไม่ทิ้งร่องรอย มันเป็นเรื่องยากมากที่จะรู้จำนวนเรือและเครื่องบินที่สูญหาย เนื่องจากเรือและเครื่องบินบางลำได้สูญหายไปโดยไม่มีร่องรอย ซากยานพาหนะในเขตพื้นที่นั้นยังไม่ได้รับการกู้คืน แต่เรื่องราวที่บันทึกไว้น่าจะช่วยเราได้ ตำนานเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาย้อนหลังไปยังศตวรรษที่ สิบห้า ช่วงเดียวกับนักสำรวจชาวอิตาลีคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ตอนที่เขาแล่นเรือผ่านหน้าน้ำมหาสมุทรแอตแลนติก เขาผ่านสถานที่แห่งนี้ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันสี่ร้อย สิ่งที่เรารู้จักในชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ในตอนนั้นเขาเห็นเปลวไฟขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะตกลงไปในมหาสมุทร ต่อมาเขาเห็นแสงผิดปกติกระพริบอยู่ไกลๆ ณ ตำแหน่งที่แน่นอน จากนั้นเป็นต้นมาเข็มทิศของเขาก็มีความผิดปกติอย่างมาก เช่นเดียวกับลูกเรือคนอื่นๆ เที่ยวบินที่ สิบเก้า เครื่องบินของกองทัพเรือที่ขึ้นบินตามกำหนดการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ได้เริ่มต้นตำนานสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วย มันถูกควบคุมโดยร้อยโทชาลส์เทเลอร์ และมีบันทึกว่าเขาหายเข้าไปในสามเหลี่ยมโดยไม่มีสาเหตุ เนื่องจากในตอนนั้นนักบินไม่มี จี พี เอส พวกเขาจึงต้องเชื่อใจเข็มทิศและติดตามว่าใช้เวลาในการบินไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนานแค่ไหนและความเร็วเท่าใด หลังจากทำภารกิจเสร็จได้ไม่นาน เข็มทิศทั้งสองบนเรือก็หยุดทำงานอย่างถูกต้อง บันทึกที่พบหลังจากการหายตัวไปของเครื่องบิน ยังระบุด้วยว่าเทเลอร์ไม่มีนาฬิกาในวันนั้น รายงานเบื้องต้นระบุว่าเหตุการณ์ที่โชคร้ายนี้เป็นเพราะความผิดพลาดของนักบิน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากผู้คนไม่พอใจกับผลลัพธ์นี้ มันจึงเปลี่ยนเป็นไม่ทราบสาเหตุหรือเหตุผลหลังจากการตรวจสอบหลายครั้ง นักบินผู้รอดชีวิตคนหนึ่งชื่อบรูซเกอร์นอน บอกว่าเขาเข้าไปในหมอกอิเล็กทรอนิกส์ขณะบินผ่านเหนือสามเหลี่ยม ทำให้เขาเดินทางข้ามเวลา มันคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เขากำลังขับเครื่องบินของเขา โดยมันถูกล้อมรอบด้วยเมฆขนาดใหญ่สองก้อน ที่ก่อตัวเป็นเมฆวนและเป็นเกลียว เช่นเดียวกับคนอื่นๆก่อนหน้าเขา เขาสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์นำทางของเขาทำงานผิดปกติ เมื่อเขาออกมาจากก้อนเมฆเหล่านั้นได้ในที่สุด เขาพบว่าการบินของเขาใช้เวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งโดยรวมควรจะเป็น เจ็ดสิบห้า นาที เนื่องจากเขาไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับสิ่งที่เขาผ่านเข้าไป เขาจึงเชื่อว่าเขาถูกเร่งเวลาให้เร็วขึ้น ไม่ใช่แค่เมฆที่ดูแปลกตาที่มองเห็นได้เหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเท่านั้น ในปี สองพันสิบสี่ นักบินคนหนึ่งจำได้ว่าเกือบชนกับวัตถุที่กำลังบิน ซึ่งเขาไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร การเผชิญหน้ากับสิ่งแปลกๆเหล่านี้ บางอย่างยังถูกจับได้ในเทปด้วย มันคือกรณีของเที่ยวบินต้นปี สองพันสิบห้า ที่ผู้โดยสารสังเกตเห็นวัตถุแปลกๆลอยอยู่เหนือมหาสมุทร นักบินยังคิดไม่ออกว่าจริงๆแล้วพวกเขาเห็นอะไรตรงนั้น โอเค มันไม่ใช่ว่าคำอธิบายที่เป็นไปได้ทั้งหมดนั้นเหนือธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น นักสมุทรศาสตร์พยายามอธิบายว่าทำไมเรือถึงหายไปที่นี่ ดังนั้นพวกเขาเพิ่งกลับมาใช้ทฤษฎีเก่าอย่างหนึ่งของพวกเขา นั่นคือคลื่นยักษ์ พวกมันคือกำแพงน้ำขนาดมหึมาที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมา หากคลื่นดังกล่าวเกิดขึ้นพร้อมกันหลายคลื่น มันจะทับซ้อนกันเหมือนคลื่นแซนด์วิช หากคลื่นหนึ่งลูกสามารถสูงถึง สิบ เมตร และเกิดขึ้นพร้อมกัน มันสามารถสร้างคลื่นยักษ์ที่สามารถสูงกว่า สามสิบ เมตรได้ คลื่นประเภทนี้สามารถคว่ำเรือที่ใหญ่ที่สุดได้อย่างรวดเร็ว นักอุตุนิยมวิทยาก็มีคำอธิบายของตัวเองเช่นกัน นั่นคือเมฆหกเหลี่ยม เมฆที่ไม่ปกติเหล่านี้สามารถสร้างลมได้เร็วถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพวกมันค่อนข้างน่าทึ่งมาก โดยบางครั้งกว้าง สามสิบสองถึงแปดสิบแปด กิโลเมตร ดังนั้นคลื่นภายในลมแรงเหล่านี้จึงสามารถสูงถึง สิบสี่ เมตร แรงแม่เหล็กของโลกเองก็อาจมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ภายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เข็มทิศจะชี้ไปที่ทิศเหนือจริง ซึ่งเป็นขั้วโลกเหนือตามภูมิศาสตร์ แทนที่จะเป็นทิศเหนือแม่เหล็ก ซึ่งเป็นการเคลื่อนตัวของขั้วโลกเหนือที่เป็นแม่เหล็ก บางคนถึงกับอธิบายว่า เนื่องจากทั้งสองสิ่งนี้ทับซ้อนกันอย่างสมบูรณ์ ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มันอาจทำให้เกิดปรากฏการณ์แม่เหล็ก ที่อาจทำให้อุปกรณ์นำทางทำงานผิดปกติ มันเรียกว่าเส้นอาร์โกนิก ปัญหาคือนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าเส้นนี้เคลื่อนที่ในทุกปี มันอาจจะเคยผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาแล้ว แต่ตอนนี้ผ่านอ่าวเม็กซิโกไปแล้ว ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดอื่นๆ ที่พบตามแนวชายฝั่งของนอร์เวย์ สามารถช่วยอธิบายได้ว่าทำไมสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาทำให้เรือจำนวนมากมายหายไป มันมีหลุมอุกกาบาตอยู่ที่นั่น วัดได้กว้างถึงครึ่งกิโลเมตร และลึก สี่สิบแปด เมตร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากฟองก๊าซมีเทน ก๊าซนี้ดูเหมือนว่าจะรั่วจากตะกอนที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในก้นทะเล เมื่อก๊าซถึงปริมาณหนึ่ง มันจะระเบิดขึ้นสู่ผิวน้ำและทำให้เกิดการปะทุ ถ้างั้นทุกวันนี้นักบินและกัปตันเรือได้หลีกเลี่ยงพื้นที่นี้จริงๆเหรอ สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ไหมว่าทำไมในปัจจุบันจึงมีเรือจำนวนน้อยลงที่หายสาบสูญไปที่นั่น แต่ถ้าคุณเคยบินจากไมอามี่ไปยังซานฮวนปาโตริโก คุณอาจรู้ว่านั่นไม่เป็นความจริงสำหรับเรือ ถ้าผู้คนหลีกเลี่ยงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ก็แทบไม่มีการพักผ่อนวันหยุดในทะเลแคริบเบียน จนถึงวันนี้มีเที่ยวบินจำนวนมากที่ผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ดังนั้นมันจึงชัดเจนว่าไม่มีใครหลีกเลี่ยงมัน สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่มีผู้คนสัญจรไปมามากที่สุดในโลก ปัจจุบันสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีการจราจรหนาแน่นทุกวัน ทั้งทางทะเลและทางอากาศ แต่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่ภายใต้พายุโซนร้อน และเฮอริเคนที่เกิดขึ้นบ่อยมาก จงจำไว้ว่ากระแสน้ำในมหาสมุทรกัลฟ์สตรีม ซึ่งเป็นกระแสน้ำในมหาสมุทรที่พัดแรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสภาพอากาศในพื้นที่ ได้ไหลผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานอกจากนี้จุดที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งก็คือความลึกของมิลวอกกี้ก็อยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วย ร่องลึกปอร์โตริโกกินพื้นที่เกือบ แปดพันสามร้อยแปดสิบ เมตร ที่ความลึกของมิลวอกกี้ ดังนั้นหากลองคิดดู ความลึกลับทั้งหมดเป็นคอมโบที่สมบูรณ์แบบของความผิดพลาดของมนุษย์ สภาพอากาศเลวร้าย และการจราจรทางเรือจำนวนมาก สิ่งนี้ได้รับการยืนยันโดยข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยยามฝั่งสหรัฐ หากคุณดูเป็นเปอร์เซ็นต์จำนวนเรือหรือเครื่องบินที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มันแทบไม่ต่างจากที่อื่นเลย การหายสาบสูญไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยกว่าในเขตพื้นที่อื่น เมื่อเทียบกับพื้นที่ของมหาสมุทรแอตแลนติก สถิติอย่างเป็นทางการระบุว่าเรือประมาณ ห้าสิบ ลำ และเครื่องบิน ยี่สิบ ลำ ได้สูญหายไปขณะเดินทางผ่านภูมิภาคนี้ นั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมจำนวนทั้งหมดจึงยากที่จะระบุได้ ไม่มีใครสามารถอธิบายเกี่ยวกับการช่วยเหลือในบันทึกของทางการได้ หากมีรายงานว่าเรือหาย นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์บางอย่างที่ปรากฏว่าไม่ได้เกิดขึ้นเลย รวมเข้ากับรายงานเท็จ เช่นเดียวกับเครื่องบินตกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นอกเมืองเดโทนาบีช รัฐฟลอริดา ซึ่งเอกสารในพื้นที่ไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆอย่างน่าประหลาดใจ